นี่เองนัดเจอตัวกันได้เลยนะคะเผื่อจะพาไปช้อปปิ้งซื้อเฟอร์นิเจอร์กันวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราก็จะไปประกาศผู้โชคดีนะคะรับรางวัลกันไปอีกจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะตามกันไปเลยค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่พักคีรีมันตราเนี่ยมูลค่า 10,000 บาทแล้วนะคะหมายเลขโทรศัพท์ของผู้โชคดีขึ้นอยู่บนจอนี้แล้วนะคะติดต่อรับได้เลยค่ะน่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านอื่นที่สนใจอยากจะร่วมสนุกกับรายการนะคะติดต่อกับรายการได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการส่งรูปมาทาง Facebook นะคะ search คำว่า Weekend Club TV แล้วก็แนบรูปแนบอะไรเนี่ยมาได้เลยนะคะมีคำถามอยากจะให้เราปรึกษาใครหรือมีเมนูอะไรสนใจส่งมาเลยนะคะ แล้วก็สำหรับการร่วมชิงโชคทาง SMS วันนี้เรามีคำถามว่ารายการของเราเสนอเมนูอะไรนะคะเพียงพิมพ์คำว่า WC แล้วก็ตามด้วยชื่อเมนูแล้วก็ส่งมาที่ 4240333 นะคะก็จะได้รับรางวัลเป็นที่พักคีรีมันตราซึ่งเหลืออันสุดท้ายแล้วรางวัลสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ รีบส่งกันเข้ามาหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่อ้อยยังยืนอยู่บนสิ่งที่สวยๆน่ารักน่ารักขอขอบคุณ Dream Hotel สุขุมวิท 15 แล้วก็ชุดที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะใส่แล้วสวยได้อย่างนี้เด้งขนาดนี้จากร้านโฟนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็คงต้องลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะติดตาม Weekend Club ได้เสาร์หน้า 10 โมงเช้าที่ Mango TV แห่งนี้สวัสดีค่ะ